ช่วยด้วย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 ด้วย
โอเค เดี๋ยวมันก็จะหายแล้วพี่คอปเตอร์
ว้าวไข่ทอง ช่วยด้วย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 ด้วยด้วย
เสียงมาจากไหนนะ
อ๋อไอ้ ขี่รถมาแล้ว
นะพี่คอปเตอร์ เสียงมาจากไหนลูก ไม่เห็นมีใครเลย ฮะเสียงมาจากไหนครับ
เอาเสียง
ไม่เห็นมีใครเลย
เอ้ย
เออ ไปเราไปหาดูดีกว่าเนาะพ่อว่าได้ยินมาแถวนี้นะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ๊ ก็เสียงมาจากนี่นี่นะพี่คอปเตอร์ เจอไหมลูก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เสียงมาจากไหนนะ อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ช่วยด้วยช่วยด้วย เจอ
นี่ไงพี่คอปเตอร์ไอพ่อเจอแล้ว เอาปีกมันบาดเจ็บนี่นะพี่คอปเตอร์ แล้วเอามันไปรักษาดีกว่าเนาะพอมันหายแล้วเราค่อยเอามาเอามันมาปล่อยเนาะเอานกแก้วขี่รถไปเลย โอเค อีกตัวหนึ่งด้วยพี่คอปเตอร์ โอเค ไป เอามันไปรักษากันลูกไป
อู้พี่คอปเตอร์ได้อะไรมา
นก
อู้นกเป็นไรครับ
นกเป็นขาหัก
นกขาหักเหรอลูกอู้พี่คอปเตอร์เอามาจากไหนเนี่ย
นกขาหัก
เอามานั่งตรงนี้ก่อน
โดน
โดนอะไรครับอ่ะเดี๋ยวแม่จะไปเอาที่มา
นกปีกหักไงลูก
เดี๋ยวแม่จะไปเอาที่มาให้พี่คอปเตอร์ทำแผลนะ
เนี่ยมันปีกหักมันบาดเจ็บลูกมันบินไม่ได้ปีกมันหัก พี่คอปเตอร์ต้องรักษามันก่อนเนาะ แล้วพ่อจะเอาพาไปปล่อยเนาะ รักษามันหายก่อนนะลูกนะ
โอ้ยไง เจอแล้ว
อืม เออนั่นไงปีกหักไหนลูกดูสิมันปีกหักตรงไหน
ลงไม่ขึ้นไม่ได้
อ๋อ
พี่เหล็ก
อ่ะแม่ก้อยได้อะไรมาครับ
นี่มาทำเราจะมาทำแผลให้นกกันนะ ให้พี่คอปเตอร์ทำแผลมาเดี๋ยวแม่ใส่ยาให้ใส่ยาก่อน อ่า
อ่า
อ่าทำแผลให้นกลูก ตรงไหนตรงไหน นกเจ็บตรงไหน
เออทำแผลให้ลูก ทำแผลให้นกลูกเออนกปีกหัก
ตรงนั้นเหรอโอ้นกเจ็บตรงนั้นเหรอลูก
โอ้
ทาทายาให้มันทายาให้มันลูก
มือ ห้า
เออทายาให้มัน เออ
อ่า อ่า แล้วก็ติดอันนี้ให้
โอเคครับ
อ่ะติดให้นกติดตรงปีกนกนะ
ติดแผลมันนะลูกนะ
ดึงอันนี้ออกครับโอเค
โอเคโอเค
อีกข้างนึงครับ
หนึ่ง
อ่าติด
โอ้พี่คอปเตอร์เก่งเลย โอเค เดี๋ยวมันก็จะหายแล้วพี่คอปเตอร์เก่งจังเลย
อ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวหนึ่งเจ็บตรงไหนตัวนี้เจ็บตรงไหน
นี่เจ็บตรงไหนลูกอ่ะ
มาด
ตัวนีู้ก็เจ็บตรงนี้เจ็บตรงปลายปลายปลายปีกตรงนี้อ่าทายา
มันเจ็บปีกไม่น่าหรอมันบินไม่ได้เนาะพี่คอปเตอร์เนาะ
อ่าโอเคครับมา เดี๋ยวแม่เอานี่ให้
อ่ะโอเคครับน้อง
อ่ะ อ่ะ เก็บ น่าจะ
อะไรสวยเนาะ
อ่าติดเลยครับ
โอ้ย
อ่าติดตรงนี้ครับ
สวย
อ่าดูพี่คอปเตอร์ทายาโอเคเรียบร้อยครับ อ่า นี่เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้พี่คอปเตอร์ก็รักษามันแล้วเนาะไปหาที่อยู่ให้มันก่อน ให้มันพักรักษาตัวก่อน พอมันหายดีแล้วเราค่อยไปปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติเนาะลูกเนาะ
เราทำจัดเรียงมา
อ๋อ ยังไงเพื่อนๆพี่คอปเตอร์ทำรังนกให้นกแก้วอยู่ได้แล้ว นี่นะ เป็นรังนกจำลองของพี่คอปเตอร์นะ นี่ว้าว เพิ่งนะ อ่าพี่คอปเตอร์เอานกใส่เลยลูก นี่ค่อยๆวางนะพี่คอปเตอร์ มันบาดเจ็บอยู่นะลูกนะ เออค่อยๆวางลูก อ่า เดี๋ยวมันหายดีแล้วเราค่อยเอามันปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนาะ พี่คอปเตอร์ครับไปเราไปดูนกกันว่ามันหายดีหรือยังถ้ามันหายดีแล้วเราเดี๋ยวเราเอามันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะลูกเนาะโอเคไปกันเลยพี่คอปเตอร์ไป ไปเลยไป ไปดูนกกันเลย
ข้าวเหนียว
ว้าวทำไมไข่เป็นสีทองลูก
ว้า
ฮะ
ว ไปได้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 
แน่พี่คอปเตอร์ นกแก้วแสนรู้ซะด้วยพูดได้ด้วยขายได้ขายได้
ว้าวไข่ทอง
อืม เราจะรวยกันแล้วหรือเปล่าพี่คอปเตอร์ เราจะรวยกันแล้วเนาะ เอาไข่นกแก้วไปขายได้เนี่ยเพราะนกแก้วบอกแล้วเอาไปขายได้ขายได้ อ้าว เราจะรวยกันแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องสมมติขึ้นมานะครับน้องๆ คือพ่ออยากให้พี่คอปเตอร์ ได้รู้จักช่วยเหลือ คนที่ตกทุกข์ลำบากหรือสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บ
นี่อะไรครับนี่อะไรครับ
โอเคครับ
หาเอ้ามีไหมมีไหม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง
เอ้า
Kopcoor Family ด้วยนะครับบ๊ายบาย
พี่จุกใจเยอะเนี่ยอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยสี่ลูก อย่าลืมกดติดตามช่อง Kopcoor Family ด้วยนะครับ